เรื่องผู้รอดจากห้วงสังสารวัฏอันได้แก่ ผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้ลูกเอ๋ย วาระสามฟ้ากอบเกื้อและเก็บเกี่ยวพุทธบุตรเก่า อันอุดมไปด้วยปราชญ์อริยเมธี กลับคืนสู่เบื้องฟ้าอันเป็นแดนสุทธาวาสแบบฉับพลัน ลูกเอ๋ย ดังนั้นแล้วจงหันหน้ามาฟังพระราชมารดาก่อน ลูกแม่ แล้วหาวิธีแก้เพื่อกลับคืนสู่ห้วงฟ้า อันเป็นแดนสุทธาวาส จงเอาจิตแห่งพุทธะมาครองจิตแห่งตน เถิดลูกแม่ จงหยุดเรื่องที่แย่ๆทั้งหลายเหล่านั้นเสีย อย่าไปหลงเสียเวลากับสิ่งที่มิบังควรอีกเด็ดขาด ลูกเอ๋ย วันนี้พระแม่แห่งเบื้องฟ้า หรือพระอริยมารดร ลงกอบเกื้อพุทธบุตร กลับคืนห้วงฟ้า คือเร่งฟื้นฟูจิตเดิมแท้ อันเป็นจิตพุทธอริยปราชญ์และเมธีทั้งหลาย ให้ได้มีโอกาสปกครองจิตตนได้แล้วลูกเอ๋ย เห็นพระโอวาทธรรม อย่าละเลยทิ้งโอกาสให้ผ่านไป เพราะเสียแล้วคือเสียเลยลูกแม่เอ๋ย เมื่อเห็นพระโอวาทหลักธรรมฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว จงเร่งตีแผ่ออกสู่สายตาสาธารณชนและบรรดาทานกำนัน เพราะพระราชมารดาจักให้เห็นแต่เฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์กันเท่านั้น ลูกเอ๋ย ปุถุชนหากไร้วาสนา อย่าหวังเลยจะได้เห็นโพสต์ของพระราชมารดาแท้ๆกาลบัดนี้ ผู้เก่งด้านภาษาก็จงเร่งแปลกันเถิด ปราชญ์เมธีทั้งหลายเอ๋ย พระราชมารดามิเคยละเลยหลักธรรมฟ้า กอบกู้ฟ้าดินรวมกันเป็นหนึ่ง ปราชญ์อริยเมธีผู้ฉกาจฉกรรจ์เรื่องภาษา เร่งแปลออกมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อฉุดช่วยปลายยุคสามเป็นยุคฟ้ากำหนด วันนี้พระราชมารดาจะต้องพึ่งบุตรของแม่ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อช่วยเผยแผ่หลักธรรมฟ้าออกไปให้กว้างไกลสู่ท่ามกลางอริยชนและอริยประเทศ ลูกแม่เอ๋ย เพราะฟ้าก็เร่งทำงานฟ้า แบบไม่เคยเบื่อหน่าย โดยไม่ได้สนใจ จดจำไลค์ที่ลูกๆกดให้ว่ามีมากเท่าไหร่ เพราะฟ้าไม่ต้องการลูกแม่ เพราะพระราชมารดาขอแค่ปลุกพวกเจ้าให้เร่งตื่นฟื้นกลับมาสู่ห้วงฟ้าให้เร็วไว อย่ามัวชักช้ายืดเยื้ออยู่อีกเลยลูกแม่ ทุกๆเช้าพระราชมารดาไม่เคยละเลย หลักงานฟ้าจะต้องทำไม่เคยปล่อยเวลาเปล่า ให้เสียประโยชน์เลยแม้แต่น้อยนิดกับห้วงของเวลา โดยพระราชมารดานี้จะค่อยๆปลุกลูกๆให้ตื่นฟื้นคืนความทรงจำสมัยเก่า ยุคคราวฟ้าปางหลัง เพราะบุตรแท้ๆของแม่ทั้งหลายล้วนได้จิตเดิมแท้นั้นช่างงดงามผุดผ่องและประภัสสร ไร้ความโศกเศร้าไร้ความอาวรณ์ เพราะลูกๆทั้งหลายมิเคยบั่นทอนจิตอันเป็นพระราชมารดาเลยแม้แต่น้อยนิด เพราะบุตรของแม่จริงๆนั้นจะคิดก่อนพูดเสมอ วันนี้พระราชมารดาสอนให้พวกเจ้ารู้จักคิดและไตร่ตรองหาเหตุผลก่อนลูกแม่เอ๋ย คือคิดก่อนพูดเสมอ มิเคยละเลยหลักธรรมฟ้า ให้โอกาสแก่พุทธบุตรแห่งเบื้องฟ้ากันทุกคน ลูกแม่เอ๋ย เช้าวันนี้พระราชมารดาสั่งความเท่านี้ก่อนลูกเอ๋ย อย่าละเลยหลักธรรมจิตเดิมแท้ ควบคุมให้อยู่และให้กลับมาอยู่กับเจ้า จนห้วงวาระสุดท้ายมาถึง ลูกเอ๋ย บทพระโอวาทธรรมและบทพระวจนะองค์สมเด็จพระแม่เจ้าซีหวางหมู่ พระอริยมารดร หรือพระพุทธมารดาเหยาฉือจินหมู่ หวางหมู่เหนียงเหนียง ณ ห้วงดินแดนตะวันตก แดนสยบทิพย์ เทือกเขาคุนลุ้นหัวซาน